เอาละครับ มาต่อกันที่คลาส item report นะครับ ผมก็สร้างคลาสใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อ item report อุ้ย item report พิมพ์ผิด อ่ะ มี instance สองตัว ตัวแรกคือ header นะครับ เอา string นะ string header เป็น private ด้วย ลืม ตัวที่สองนะครับ จะเป็น shopping item นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ ชนิด type คือมันที่มันชี้มาเนี่ย เป็นชนิดข้อมูลตรงเนี้ย ชนิดข้อมูลคือ shopping item นี่แหละ แต่ว่าเป็น array list ด้วย เพราะว่ามีดอกจันนะครับ เราก็จะเป็น array ต้องเลือกว่าเป็น array อะไร อืม ก็เป็น private เหมือนกัน เพราะว่าเครื่องหมายลบข้างหน้า array list นะครับ ชนิดเป็น shopping item ชื่อว่า shopping item มีตัว s นะครับ แสดงให้เห็นว่า shopping item มีหลายตัว array list ต้อง import ก่อนนะครับ import java util array list constructor นะครับ เขียนโครงก่อน โครงก็จะมี constructor ตัวหนึ่ง item report string header แล้วก็จะมี add item อันหนึ่ง รับ array list เข้ามา เอ้ย มี add all ใช่ไหมทำไม add all มาก่อน add item วะ เออ public void add all item รับเป็น array list มานะครับ มี type เป็น shopping item ด้วย ตามไม่ทันนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กรอดูนะครับ item ไม่มี return type ก็เป็น void public void add item อันนี้จะ add มาแค่ตัวเดียว shopping item ชื่อ item นะครับ จะสังเกตการตั้งชื่อนะ ถ้าเป็น array list item จะเติม s ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ array เป็นแค่เดียวๆ item ไม่เติม s ตั้งชื่อให้สื่อนะครับ แบบนี้แหละครับ ต่อไปก็ public void print ไม่ใช่คำว่า print ก็คือจะมี system dot out dot print อยู่ข้างใน อ่ะ ทำอะไรบ้าง ปั๊บ เขาบอกว่า item report จะมี constructor รับ header เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป this dot header ทำไมถึงใช้ this จำได้ไหม ก็คือใช้ พารา พารามิเตอร์รับเข้ามานะครับ ชื่อเดียวกับ ชื่อเดียวกับตัว instance เราจะ add เข้าไปเราก็ต้องใช้ this ขึ้นข้างหน้าก่อน ถ้าหากว่าไม่อยากใช้ this เราก็ต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นอะอย่างเงี้ย อันนี้จะไม่ใช้ this ได้นะครับ แต่ตอนนี้โจทย์กำหนดมาให้ชื่อเดียวกัน เราก็ต้อง ใช้แบบตามที่โจทย์กำหนดมานะครับ add all item อันนี้คือจะ add item ที่รับเข้ามานะครับ เป็นรายการเนี่ยเข้าไปใส่ใน shopping item นะครับ คือการ parameter แล้วเข้ามาเป็น item เนี่ยมันจะเป็น array list array list เราต้องเอาเอาต้องเอา array list ทั้งหมดเนี่ยไป add ใส่เข้าไปใน shopping item ทั้งหมด array list เหมือนกัน อ้อเกือบลืม การใส่ค่าเริ่มต้นนะครับ เราต้องใส่ค่าเริ่มต้นให้กับ instance ทุกตัว ซึ่งรวมถึง array list ด้วย เราก็ต้องใส่ shopping item นะครับ เท่ากับ new ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ array list อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เวอร์ชันเจ็ดนะครับ วงเล็บตรงนี้จะใส่ชื่อหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เช่นถ้าผมใส่อย่างนี้ ก็ผ่าน แต่ว่าถ้าผมไม่ใส่ก็ผ่านเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าจะใส่ไหมอ่า นี่เริ่มที่เวอร์ชันเจ็ดนะครับ ดังนั้นต้องบอกอาจารย์ด้วยนะครับ ว่าแบบนี้มันทำได้ ต่อไป เราก็ต้องใช้ add คือมันมีคำสั่งเฉพาะของมันอยู่แล้วนะครับ คือ add all เนี่ยฮะ add all เออ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไร เราก็แค่ใส่ให้ใช้คำสั่ง add all เข้าไป มันก็จะ add array list ที่รับเข้ามา ก็ add เข้าไปต่อใน shopping item ทันที ส่วนอันเนี้ย อันนี้แค่ add เดี่ยวๆ อ่า ก็ใส่ item เข้าไป มันจะไปต่อท้ายใน array list นะครับ ก็เหลือแค่ print list จะเสร็จแล้วเนี่ย print list print ทำยังไง print list ทำแบบนี้ อืม จะ print แบบนี้ออกมา เราก็ต้องใช้ system ผมมันยาวนะ งั้นผมขอสร้าง string ตัวหนึ่งมาทำแล้วกัน string ชื่อว่า message Message จะเท่ากับพวกนี้นะครับ บวกเท่ากับไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกัน เว้นเพียงที่ แล้วก็บวกกับ header นะครับ เพื่อจะได้ให้มันเป็นตรงนี้นะครับ จากนั้นก็บวกกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ราวๆนี้ ต่อไปบรรทัดต่อมาก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือบวกเท่ากับไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องใช้ลูปละ เพราะว่ามันจะต้องใช้ลูปวนออกมานะครับ ปริ้นมาทีละบรรทัด ก็ต้องเป็น for each นะครับ อันแรก type คือ shopping item อ่า ชื่อก็คือ item คราวนี้วนลูปตัวไหน วนตัว shopping นี่แหละ ดูนะ ใช้ item นะครับ วนใน shopping item เรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้มา คราวนี้จะให้มันก็จะปริ้นวนอะไร ก็คือวนให้ message เนี่ย บวกเท่ากับ item dot get message นะครับ มันจะไปรับค่านี้มา จะไปรับค่านี้มา แต่อันเนี้ยถ้ารับมาแล้วเนี่ยมันจะไม่มี มันจะไม่เว้นบรรทัดนะครับ เราก็ต้องเว้นให้ด้วยนะครับ เออ ลืมเว้นบรรทัดเลย อันนี้ด้วย ผมจะแยกแบบนี้นะครับ เพราะว่าหน้าไม่พอนะครับ ทำจอเล็กเหลือเกิน อ่ะ เว้นบรรทัดให้แล้วนะครับ บรรทัดต่อมา total item total item นะครับ คราวนี้ก็บวกกับ backslash t บวกกับ สาม ตัวคือจำนวนก็คือต้องใช้ไซส์นะครับของ array list ก็คือ shopping dot size อ่าคราวนี้เขาถาม total unit ทำไง ยาวเหลือเกิน total unit เขานะครับ ก็คือจำนวนนับทั้งหมด อันนี้เราต้องนับจำนวนในแต่ละอันออกมา จำนวนในแต่ละอันมันอยู่ตรงไหน ก็คือต้องใช้ get count นะครับ ในแต่ละอัน เอามาบวกกัน ก็ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น int ชื่อว่า total unit count มีค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์ จะไปหาอยู่ใน loop นะครับ loop นี้ total unit count เนี่ยก็จะเท่ากับสมาชิกของมัน dot get count มันก็จะบวกบวกเข้าไปสิ อ่า บวกเข้าไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเอามาใส่นี้ total นะครับ อ่า ได้แล้วก็บวกตามท้ายนะครับ บวกต่อท้ายก็คือเขียนคำว่า unit แล้วก็ backslash n ผมต้องผมแยกให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆ คุณสามารถเขียนต่อเลยไปเลยก็ได้ แต่มันอย่างนี้จะดูง่ายกว่านิดนึง แล้วก็ต่อไป you need to pay อืม อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม จ่ายเท่าไหร่ก็คือเอา total นะครับ เราก็ต้องเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็น float float นะครับ ดูให้ดีนะครับ เนี่ยคืนค่าเป็น float โอเค float ชื่อว่า total payment total payment เท่ากับศูนย์ก่อน ก็อยู่อยู่ใน loop for เหมือนกันนะครับ total payment ก็บวกเท่ากับ item dot get total price นะครับ แล้วก็เอามาบวกต่อตรงนี้นะครับ total payment ตามไม่ทันนะครับ ตามไม่ทันก็กอกลับนะครับ ต่อไปก็ใส่เลขบาทเข้าไป บวกเท่ากับบาท แล้วก็บวก backslash n อ่ะ ก็จะราวๆนี้นะครับ แล้วเราลองมาเทสดู อ๋อ ลืมไปต้องพิมพ์ด้วย มันที่รู้เพราะว่ามันขึ้นเหลืองๆนะครับ คือยังไม่ใช้งาน เราต้องมาพิมพ์ตอนท้ายด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ออกมา มาลองดูว่าถูกไหมนะ อันนี้ตอนแรกเราทดสอบอันนี้ไปแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็น item report item report ชื่อว่า report เท่ากับ new item report header ก็ชื่อ my dinner อ่ะ คราวนี้ report ก็ add เข้าไปก่อนนะครับ report add add อะไรดี add milk สิบสามอันนี้เรายังไม่ทำการ test จริงนะครับ report add อีกตัวหนึ่ง pork หกสิบโอ้ ลืมเลยสองลืมว่ามันเป็น string นะครับ ดังนั้นเราต้องครอบด้วยทำไม error milk error เพราะว่าอ๋อเขาให้ add item มาขออภัย คือ add item เนี่ย มันรับค่าเป็น นี่นะครับ add item มันรับค่าเป็น shopping item ดังนั้นเราใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ anonymous นะครับ ก็คือใช้ new เลย new item new shopping item แล้วค่อยใส่ ถ้าใครคือ anonymous คือการเรียก new ขึ้นมาเลย โดยที่ไม่ต้องทำการสร้างตัวแปรนะครับ ก็เป็น milk สิบ สามอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ new shopping ลองหัดใช้ anonymous ดูนะครับ pork หกสิบ สองนะครับ อ่ะ เราก็จะ add เข้าไปในสองตัวละ คราวนี้ทำอะไร คราวนี้ก็ให้ปริ้นออกมานะครับ ก็ report dot print list นะครับ เราก็มารันดูปุ่ง ถูกไหมฮึบฮึบร้อยห้าสิบสอง total unit อันนี้ติดกัน น่าจะผิดตรงนี้นะครับต้องเว้นบรรทัดตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็กลับมาแก้นะครับ เพราะไม่ได้เว้นบรรทัด ตรงนี้ message บวกเท่ากับ backslash n อีกทีอ่ะ ถูกแล้ว อ่า คราวนี้เราก็ต้องทำคลาสทดสอบอย่างนี้นะครับ ให้ให้เป็นไปตามนี้ ซึ่งก็จะยุ่งยากเข้าไปนิดนึง คลาสทดสอบก็ต้องให้พิมพ์ตามนี้ ใช้สแกนนงสแกนเนอร์ด้วยเนี่ย ก็ทำตามขั้นตอนนะครับโอ้อันนี้ print line นะครับ เพราะว่าบรรทัดเป็นคนละอันนะครับ print line เพราะว่าเนี่ยเวลาที่เรากรอกมันจะอยู่บรรทัดล่างเราใช้ print line เออแต่ว่าเราต้องสร้าง class scanner ก่อน scanner เอาเป็น input แล้วกัน อันนี้คือ รูปแบบพื้นฐานของ scanner นะครับ ใครจำไม่ได้ก็แย่แล้วนะฮะต้องจำให้ได้นะครับ ต้อง import เข้ามาก่อนนะครับ import java util scanner โอเค อันนี้ก็จะให้สร้างตัวแปรมารับนะครับ ชื่อเป็นตัวแปร string นะครับ Header เท่ากับ input dot next สิครับ next line อ่ะ คราวนี้ ก็สร้าง อ่า item report ขึ้นมา เท่ากับ new item report ใส่ header เข้าไป โอเค ใส่ header เข้าไปนะครับ พอเข้ามาแล้วคราวนี้นะครับ เราต้องเข้าสู่ loop ไม่รู้จบจนกว่าจะกด e นะครับ ถ้าหากว่าพิมพ์ตามเนี้ยก็จะทำงานต่อ แต่ถ้าหากว่าพิมพ์ e ก็จะออก ยังจำกฎได้ไหมครับ ก็คือผู้ใช้จะไม่ไม่มีวันพิมพ์ผิดนะครับ loop ไม่รู้จบผมชอบใช้ while นะครับ แล้วก็ true เสมอนะครับ เพื่อให้มันเป็น loop ไม่รู้จบ เห็นเห็นชัดครับ ถ้าถ้าเจอ while true ก็คือ loop ไม่รู้จบแน่นอน อ่ะ ให้ทำอะไรบ้าง อันนี้ก็คือให้ใช้ system out เหมือนกันนะครับ พิมพ์คำว่า อันนี้ออกมาปึ๊บ ต้องเนาะ พอพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้รับค่าค่าหนึ่งออกมาก็คือ ใส่เข้ามาเป็น string ชื่อว่า item info นะครับ เท่ากับ input dot next line คราวนี้ พอรับเข้ามาแล้วเราเราต้องดูว่า item info ที่เข้ามาเนี่ย มันใช่ตัว e ไหมนะครับ ถ้าเป็นตัว e ก็เบรกอ่า ถ้าไม่ใช่ก็เอาไปทำงานนะครับ if item info dot ให้เป็น equal ignore case แล้วกันนะครับ เป็น e หรือเปล่า ถ้าเป็น e ก็เบรกนะครับ ถ้าไม่ใช่ทำอะไร ถ้าไม่ใช่ก็ต้อง add ค่าเข้าไป ก็คือ add item dot add นะครับ add ธรรมดานะครับ add new shopping ใช้ anonymous นะครับ แล้วก็ add item info เข้าไป อืมดูดีนะ วาย ทู ครับมันอยู่ใน วาย ทู นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เบรกนะครับ คือไม่ใช่ e เนี่ย มันก็จะมาทำงานตรงนี้ add เข้าไป แล้วก็จะวนกลับไปทำไปเรื่อยจนกว่าเราจะกด e อ่ะ น่าจะได้แหละ คราวนี้ scanner มัน error อยู่ อันนี้จะทำไม่ทำก็ได้นะครับ input dot close ปุ่งหาย error แล้วนะครับ คือปิดมัน run shopping list my dinner shopping list ปั๊บให้ add more item นะครับ add milk เข้าไป สิบ สาม pork เข้าไป หกสิบ สอง bread เข้าไป สามสิบ หนึ่ง แล้วก็ e ปุ๊บ อ้าว เรียบร้อยเลย ลืมปริ้นมาถ้าดิบดี ลืมครับ item dot print list โอ้โห พิมพ์ไปตั้งเยอะ อ่ะ เอาใหม่ my dinner shopping list นะครับ milk สิบ สาม pork หกสิบ สอง bread สามสิบ หนึ่ง แล้วค่อย e นะครับ โอเค เป๊ะนะครับ ตามนี้ อันนี้อาจจะแท็บเพิ่มอีกตัวก็ได้ให้มันเท่ากัน ก็แล้วแต่จะทำนะครับ แต่อันนี้ก็นี่คือลักษณะของการทำโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ เราไปดูโจทย์ข้อสอง เอ้ย โจทย์ข้อสองยาก โจทย์ข้อสามต่อนะครับ